สวัสดีครับวันนี้มาดูดวงคนที่เกิดวันพุธเนาะมาช้าแต่ก็มานะครับโอเคมาดูกันนะครับคนวันพุธเนี่ยไพ่เจ้าชะตาคือ5คทาเนาะ ไพ่แบบเนี้ยขึ้นมาเนี่ยเป็นไปได้ในแง่ของการที่อาจจะมีการถกเถียงกันการพูดคุยหรือการเจรจาต่อรองให้มัน เรียกว่าทั้งสองมีการประนีประนอมมาให้ทั้งสองฝ่ายมันลงตัวมันคุยกันได้แล้วมันอยู่ตัวนะครับ ไพ่เดอะมูน เนี่ยเป็นไปได้อีกเคสหนึ่งคือการที่อาจจะมีการดิวกันลับหลัง คุยกันลับหลังนินทาลับหลังได้หมดเลยนะ ไพ่ในใจเหรอเป็นอัศวินถือดาบอ่ะ อาจจะเป็นเรื่องของการอยาก เดินทางป่ะอยากจะเคลียร์หนี้สินอยากจะเคลียร์เรื่องเงินอยากจะขอความช่วยเหลือหรือการที่ มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับเนี่ย เจ้าชะตามีเกณฑ์ที่อยากจะแบบ มีปัญหาเรื่องของการพูด การเจรจาการต่อรองก็ได้นะครับหรือบางทีในหลายๆครั้งเนี่ยเจ้าชะตาอาจจะเป็นลักษณะที่ มีปัญหาในการพูดในสิ่งที่ทำไม่ได้พูดแล้วมันทำไม่ได้อะไรประมาณเนี่ย ก็อาจจะหวังขอความช่วยเหลือหรือการที่หวังว่าจะมีใครเนี่ยเข้ามาเคลียร์หรือมาช่วยในเรื่องของสะสางปัญหาให้กับเราก็ได้เช่นกันนะครับ ในมุมความรู้สึกเจ้าชะตาเนี่ยนะเป็นไพ่สรุปอย่างเนี่ยราชินีถือดาบหันหน้าเข้ามาแบบเนี่ยมีความที่รู้สึกว่า อึดอัดใจกับการที่ มีคนมาขอความช่วยเหลือเราก็ได้อึดอัดใจกับเรื่องของหนี้สินเงินทองที่อาจจะมีคนมาแบ่งปันแบ่งหารเงินจะต้องไปให้คนนั้นคนนี้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในมุมนึงเนี่ย เป็นจังหวะชีวิตที่ปีนี้เดือนปี68เนี่ยปลายปีเนี่ยมีความตึงเครียดนะครับหรือมีความ เรียกว่า มีความอยู่กับมีเรียกว่ามองในเรื่องของความเป็นจริงจนบางทีเนี่ยคน วันพุธเนี่ยอาจจะดูใจร้ายไปหน่อยนะครับเนี่ยคุณมีความวิตกกังวลลึกๆในใจนะแล้วก็ เก็บงำไว้ในใจบอกใครไม่ได้นะครับ นะ แต่เป็นว่าใน1เดือนเนี่ยนะครับเป็นไพ่ Temperance อย่างเงี้ยนะยังมีความรู้สึกว่า Temperance ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยน ให้ทุกอย่างมันสมดุลขึ้นนะครับบางทีมันไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับถามว่ามีดวงเปลี่ยนไหมก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแต่ว่า ถ้าให้เราเดาก็อาจจะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนชีวิตจัดเปลี่ยนห้องนอนหรือบางคนอาจจะเบาๆคือการ ตกแต่งบ้านรับปีใหม่ หรือดวงเดินทางก็ได้เช่นกันนะครับ ยังต้องคอยคุมสถานการณ์ต่างๆอยู่นะ โดยเฉพาะเรื่องของราวของผู้คนนะครับเราอาจจะไปขอความช่วยเหลือเขาหรือเขามาขอความช่วยเหลือเราก็ได้จากไพ่6คทาไอ้6เหรียญเนี่ย เนาะหรือเรื่องของการถูกแบ่งสรรปันส่วนบางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องของการช่วยเหลือบางทีเป็นการแบ่งมรดก แบ่งเงิน ก็ได้เช่นกันนะแบ่งผลประโยชน์เนี่ยประมาณนี้นะ หรือทำงานทำธุรกิจเนี่ยก็อาจจะมีการแบ่งเงินกันแบ่งโบนัสแบ่งอะไรประมาณเนี่ยซึ่ง ก็อาจจะมีคนจับตาดูคอยควบคุมเราคอยเฝ้าดูสถานการณ์อยู่ได้นะครับไพ่ Strength ขึ้นมาในอนาคตเนี่ยไม่ง่ายนะครับโดยเฉพาะจะมีไพ่กับ คิงถือเหรียญเนี่ยบางทีเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีเงิน หัวหน้าเจ้านาย อะไรประมาณเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเขาคอยคุมเราอยู่คอยดูสถานการณ์ต่างๆอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้ว่ามองอะไรให้มันง่ายสำหรับเรานะครับเราต้องเหนื่อย ถึงจะได้ เรียกว่าได้เงินได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับได้ผลตอบแทนเนาะไม่ได้ง่าย เอาเป็นว่าในช่วง ปีนี้เดือนนี้นะครับเป็นไพ่ แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเรายังรู้สึกว่า มันก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับกลางๆนะเพียงแต่ว่าอาจจะมีความอึดอัดใจบ้างนะแล้วไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยจะบอกว่าคนวันพุธเนี่ยเป็นคนที่ในเดือนธันวาคมบางคนนะครับชอบควบคุมคน ควบคุมอีกฝ่ายชอบคุมเกมก็ได้เช่นกันนะ ฐานดวงเป็นไพ่แบบนี้ขึ้นมาเรามองว่ามันน่าจะมีลูกน้องบริวารหรือคนอายุน้อยกว่านะครับหรือคนอายุ วัยกลางๆคนเนี่ยมีบทบาทเข้ามาเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันพุธนะ บางคนอาจจะเดินทางออกบางคนอาจจะหันหน้าเข้ามาก็ได้เช่นกันคือเดินทางเข้ามาหรือบางคนเดินทางไป หรือจริงๆก็มีบทบาททั้งสองคนก็ได้เช่นกันในเดือนเนี่ยคนวันพุธจะมีเรื่องของการเดินทางนะครับดวงเดินทางดวงต่างชาติต่างประเทศเป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าบางทีเนี่ยเรื่องของการติดต่อสื่อสารเรื่องของการพูดคุยบางทีเนี่ยมันอาจจะมีการไม่เคลียร์กันเกิดขึ้นนะครับกับคนต่างชาติคนแดนไกลนะครับคุยกันแล้วไม่เคลียร์เนาะ ในเรื่องของการงานจะบอกว่าการงานเนี่ยยังไม่ก้าวหน้านะครับทำงานประจำอยู่ยังไม่ก้าวหน้า ยังมีอุปสรรคขัดขวางโดยเฉพาะเรื่องของความคิดเรื่องของผู้คนอะไรประมาณเนี่ย ยังเห็นต่างกันอยู่แต่ว่ามีไพ่ Temperance ก็คือการค่อยๆประนีประนอมค่อยๆสะสางปัญหาตรงนี้นะครับก็เรียกว่า พอที่จะประคองไปได้นะ แต่ถามถึงความก้าวหน้าอะไรยังไงยังไม่ก้าวหน้ายังไม่อะไรขนาดนั้น บางทีเดือนธันวาเป็นเรื่องของการแข่งขันได้เนี่ยไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นการแข่งขันนะ เดือนธันวามีดวงแข่งขันในเรื่องของการงานเกิดขึ้นเนาะ ต่อให้ไม่ใช่ตัวเรื่องของการแข่งขันนะ ก็เรียกว่าถ้าทำงานประจำอยู่ก็ยังไม่ถึงกับก้าวหน้ายังสะดุดอยู่ยังไม่เหมาะที่ จะไป ทำงานเป็นทีมเวิร์กอะเหมาะกับการลุยคนเดียวนะจะ work กว่าแต่ก็ต้องมีทีมแหละแต่อาจจะต้องประคองกันดีๆอะไรประมาณเนี้ยไพ่ The Chariot ก็คือเรื่องของการเดินทางจากงานได้เรื่องของต่างชาติต่างประเทศก็ได้นะ เป็นไปได้หมดเนาะ ไพ่ที่แบบบอกว่าถ้าตกงานอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับคิดว่ายังไม่น่าจะได้งานเร็วๆนี้นะ แต่ถามว่าอาจจะเป็นจ็อบๆไปอะไรประมาณเนี่ยมันไปได้อยู่เนาะ ถ้าทำธุรกิจร้านค้าก็ยัง ต้องประคอง ธุรกิจนั้นไปก่อนนะครับยังไม่เด่นเพราะคู่แข่งเยอะ การแข่งขันค่อนข้างสูงนะครับในเดือนนี้การแข่งขันสูงนะครับโดยเฉพาะช่วงปลายปีเนี่ยการแข่งขันด้วยเทศกาลด้วยอะไรเงี้ยมันทำให้การแข่งขันสูงคุณอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์คอยคุมสถานการณ์คอยเฝ้าระวังดีๆในเดือนนี้นะครับเรื่องของการค้าขายธุรกิจเนาะก็เรียกว่า มันก็ทำได้อยู่นะครับพอไปได้อยู่เนาะ ถ้าเรื่องของการเงินถามถึงโชคลาภอาจจะยัง ผ่านไปก่อนนะแต่ว่าถามว่ามีโอกาสไหมก็มีโอกาสโชคจากแดนไกลเงินจากทางไกลหรือเกี่ยวข้องกับรถเนี่ยได้นะครับบางทีเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องของเงินเงินทองทองเกี่ยวกับรถเช่น บางคนถ้าดีๆหน่อยก็ได้รถใหม่นะครับหรือไปตกแต่งรถหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางกับคนในครอบครัวคนในบ้านแล้วอาจจะ บรรทุกของหรืออาจจะทำเงินได้อะไรประมาณเนี่ยนะครับใช้การเดินทางในการทำเงินก็เป็นไปได้เช่นกัน โชคลาภอาจจะไม่เด่นนะเรายังมองว่าไม่เด่นนะ คิดว่ายังนะครับแบบโชคฟุกๆเลยเราอาจจะไม่แต่ว่าจะมีโอกาสได้จับเงินไหมมีโอกาสได้จับเงินก้อนจับเงินทางบ้านได้รับมรดกที่ดินทรัพย์สินเงินทองประมาณนี้เหมือนกัน แต่มันเป็นการแบ่งสรรปันส่วนที่ทำให้คุณนั้นก็มีความตึงเครียดประมาณหนึ่งนะ ถามถึงว่าถ้า ในเดือนเนี่ยเงินก็ถือว่าเงินเข้าดีการเงินถือว่าในภาพรวมยังดีอยู่เพียงแต่ว่าก็ยังต้องมีอุปสรรคปัญหาที่ต้องคอยเคลียร์คอยแก้ไขหรือว่าถ้าลำบากก็จะมีคนให้ความช่วยเหลือหรือมีสถานการณ์ที่พาให้รอดได้อยู่นะครับแต่ว่าไพ่แบบนี้ขึ้นมาก็จะเกี่ยวข้องกับรถเกี่ยวข้องกับการเดินทางก็ได้เช่นกันนะ มันก็อยู่ที่บริบทของแต่ละคนบางที เดินทางแล้วทำเงินนะขนของ หรือบรรทุกของที่อาจจะเป็นของเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับของสร้างบ้านก่อสร้างก็ได้บางทีไพ่ไม่ได้สื่อถึงว่าจะได้จับเงินเสมอไปอะไรประมาณนั้นนะก็เป็นไปได้เนาะ ก็ที่บอกเนี่ยไม่อยากให้คาดหวังสูงว่าโอ้โหเงินจะเข้าเงินจะปังเงินจะเวอร์อะไรประมาณนี้มันเป็นลักษณะที่เรียกว่า ยังต้อง จัดการสะสางปัญหาอยู่ยังต้องเหนื่อยอยู่แล้วกันนะเรื่องของการเงินในเดือนนี้เนาะ แต่ถามว่า ยากไร้ขาดแคลนไหมก็ไม่นะครับอย่างเลวร้ายคือเงินยังหมุนอยู่ ก็ยังมีการได้รับความช่วยเหลืออยู่แล้วก็ยังมีโอกาสได้จับเงินก้อนเงินกองใหญ่อยู่หรือมีโอกาสได้ทรัพย์สินใหญ่ๆอะไรประมาณนั้นได้อยู่นะในเดือนนี้เนาะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยยังอาจจะมีความกังวลใจในเรื่องของเงินเงินทองทองกับความสัมพันธ์นะ ความสัมพันธ์ในเดือนนี้อาจจะเป็นความลับแต่หลายๆครั้งเนี่ยคนวันพุธจะมีความกังวลใจกังวลไปเองทุกข์ใจกลุ้มใจกับความสัมพันธ์กับความรักความรักที่เป็นความลับบางทีแอบรักเขาบอกไม่ได้คู่แข่งเยอะเหลือเกินอะไรประมาณเนี่ยเนาะ หรืออาจจะมีความรักที่อาจจะต่างกันเรื่องของสถานะทางการเงิน นะก็อาจจะเป็นความลับอยู่ที่ไม่กล้าบอกเขา แต่ถ้ามีแฟนอยู่แล้วก็เรียกว่ามันอาจจะมีเรื่องของ ครอบครัวนะครับเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์คบแล้วแอบคุยแอบคบแต่บอกครอบครัวไม่ได้นะถ้า คบกันอยู่ก็อาจจะเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้ด้วยเช่นกันนะครับ เดือนนี้นะครับเป็นดวงของการเดินทางเดือนนี้มีความกังวลใจนะครับอาจจะมีเรื่องกังวลใจใหม่ๆเข้ามาได้นะครับแต่คุณก็อาจจะ เรียกว่าเคลียร์ energy นี้ได้อยู่นะอย่าไปกังวลมากนะ จริงๆถามว่าไพ่อยู่ในโซนกลางๆนะไม่ได้เลวร้ายแต่ว่าไม่ใช่เป็นเดือนที่สบายของคนที่เกิดวันพุธนะครับนอกนั้นก็ไม่น่ามีอะไรนะ ระวังเผลอไผลทำอะไรไม่รู้ตัวนะครับ ขาดสติอะไรประมาณนั้นนอกนั้นก็คือคิดว่าคนวันพุธเอาอยู่นะในเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่เรียกว่าคุณผ่านมันไปได้เป็นเดือนที่เรียกว่ากลางๆนะครับไม่ได้เลวร้ายอะไรเนาะโอเคครับอย่างไรก็ฝากกดติดตามช่องเรานะครับมาช้าแต่มาทุกเดือนนะพบกันใหม่เดือนหน้าขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ